โบราณว่าไก่งามเพราะขน คนงามเพราะแต่ง สำหรับคนเรานั้นไม่มีปีกไม่มีขนอย่างนก และไม่มีผิวหนังอย่างสัตว์ที่จะสามารถผลัดเปลี่ยน สีสันของผิวหรือของขนเยื่องนกไปตามฤดูกาลให้เหมาะกับอากาศร้อนฝนหนาวหรือฤดูร้อนฤดูแล้งก็จะ ทำไม่ได้อย่างสัตว์เสื้อผ้าอาภรณ์ภูษา จึงเป็นสิ่งตอบแทนเป็นเครื่องที่บ่งบอกว่ามนุษย์เรานั้น มีเหล่านี้เป็นเครื่องเสริมราศีทำให้ดูดีทำให้อยู่ในสังคม ยกระดับสูงขึ้นมาไม่ใช่เยี่ยงสัตว์ไม่ใช่เยี่ยงคนป่า ถ้าเราสังเกตดูให้ดีจะเห็นว่าเสื้อผ้าอาภรณ์ แรกๆอาจจะเป็นสีพื้นขาวดำแดงม่วงเขียวก็แล้วแต่แต่พอวัฒนธรรมเจริญขึ้นเครื่องมือเครื่องไม้การศึกษาถึง เสื้อผ้าอาภรณ์โดยเฉพาะ ผ้าถุงผ้าห่มผ้าซิ่น จะมีลวดลายมีศิลปะมีธรรมชาติมีความหวังมีความเชื่อมีปรัชญาติดตามมาด้วยกับผ้าซิ่น ผ้าซิ่นนั้นสะท้อนถึงความมั่งคั่งของท้องถิ่น ท้องถิ่นไหนที่มีความพร้อมด้านข้าวปลาอาหาร ข้าวปลาอาหารอิ่มท้องอุดมสมบูรณ์ เกิดมีศิลปะสั่งสมศิลปะ นำไปสู่ศาสนาประเพณีภูมิปัญญาภูมิรู้ของท้องถิ่นนั้นๆ ผ้านุ่งผ้าห่ม ผ้าซิ่น เป็นความงามที่มีชีวิต บนเรือนร่างประหนึ่งว่าศิลปะที่กำลังโยกย้ายเดินไปแต่ละที่แต่ละทาง ประกาศให้รู้ว่า ในโลกมนุษย์นี้ศิลปะสามารถมีชีวิตเดินได้เป็นอันหนึ่งอันเดียวกับคนได้เช่นเดียวกัน ทีนี้ ผมพูดเกี่ยวกับเรื่องของผ้าซิ่น มาพอสมควรแต่ส่วนมากนั้นจะกล่าวถึงเรื่องของศาสนาทางความเชื่อว่าผ้าซิ่นนั้นเป็นสิ่งที่ใกล้ชิดศาสนาเป็นสิ่งที่ ศักดิ์สิทธิ์และยิ่งใหญ่ ผ้าซิ่นนะครับยังมีอีกมุมมุมหนึ่ง มุมที่เชื่อว่าล้างอาถรรพ์ ล้างเสนียดจันไรใครที่มีอาคมมนต์ขลังวิทยา ที่แน่นหนักๆก็แพ้ผ้าซิ่นได้ เรื่องมีอยู่ว่า ตามตำนานตามความเชื่อไม่ว่าจะเป็นเรื่องที่มาจากจามเทวีวงศ์ชินการมารินี พงศาวดารโยนก ตำนานสุวรรณคำแดงหรือตำนานเสาอินทขิลตลอดถึงตำนานพระเจ้าเรียบโลกหรือศาสนวงศ์จะกล่าวถึงพระนางจามเทวี พระนางจามเทวีนี้ เป็นกษัตริย์แห่งเมืองหริภุญชัย รูปสวย งดงามเฉลียวฉลาด ท่าน ถูกเชิญมาจากทาง ลพบุรีเพื่อให้มาเป็นกษัตริย์ที่ลำพูน แต่ในถิ่นที่ใกล้ๆของลำพูนนั้น มีกษัตริย์เขาเรียกว่ากษัตริย์ละมิงองค์ที่สิบสามชื่อว่าพระเจ้าขุนหลวงวิลังคะบางก็เรียกว่าพระเจ้าวีวอแสนหลวงขุนหลวง ปาลังคะก็คือขุนหลวงวิรังคะ มีอยู่ก่อนอยู่แล้ว ท่านอยู่ใกล้ๆแต่ก็มีอำนาจแต่ก่อนนั้นในทางเชียงใหม่ก่อนที่จะชื่อว่าเป็นเชียงใหม่ก่อนที่พระเจ้าเมงราย จะมา ตั้งเมืองเชียงใหม่นั้นถิ่นนี้เป็นที่อยู่ของลัวก็คือขุนหลวงวิลังคะ มีอยู่ตระกูลเรียกว่าเวียงเจ็ดรินเวียงสวนดอก รวมแล้วมี เก้าเวียง ซึ่งสันนิษฐานว่านั่นคือที่อยู่ของเศรษฐีเก้าตระกูลนำไปสู่ในปัจจุบันชื่อว่า นพบุรีศรีนครพิงค์เชียงใหม่เวียงไหนจะโดดเด่นเวียงไหนจะมีอำนาจ ในยุคนั้นกษัตริย์องค์ที่สิบสามแห่งระมิง ขุนหลวงวิลังคะ ทราบว่า มีผู้หญิงมาปกครองเมืองหริภุญชัยตอนนี้ขอแจ้งให้ทราบอีกนะครับว่าในอดีตนั้น แต่ละที่แต่ละทางจะแบ่งกันเป็นโซนๆในการปกครองเขามีความใหญ่เช่นทาง เชียงราย จะมี กลุ่มคนใหญ่ๆเรียกว่ากลุ่มการปกครองของทางเชียงแสน ฮิรันเงินยวงเชียงแสน ก็มีสุโขทัยมีอยุธยาแต่ละที่แต่ละที่จะแตกต่างกันไปอันนี้เป็นเรื่องของประวัติศาสตร์ไปแต่ทีนี้ ในระหว่างนั้น พระนางจามเทวีมาปกครอง ความงดงามของพระนางนั้น เลื่องลือ ทำให้ ขุนหลวงวิลังคะอยากจะปรองดองเนื่องจากว่า ท่านก็งามเราก็อยู่ถิ่นนี้มั่งคั่งสมควร น่าจะมาเป็นคู่ครองกัน แรกๆ ก็ไปด้วยคำขู่พระนางจามเทวี ก็ต้อนรับธรรมดา พอนานเข้านานเข้าก็บอกว่าอยากจะเป็น คู่ครอง อยากจะ เป็นทองแผ่นเดียวกัน จะเป็นไปได้ไหม พระนางจามเทวี เป็นหญิงที่เก่งอยู่แล้วมีสติปัญญาดีอยู่แล้วคิดว่าถ้าปฏิเสธไปประชาชนจะเดือดร้อนมันจะเป็นการ เริ่มต้นแห่งการ พุ่งรบจากวาจาสู่พุ่งรบแห่งเลือดเนื้อ พระนางจึงบอกว่าเอาอย่างนี้ก็แล้วกัน ถ้าท่านรักจริงหวังแต่ง แล้วก็ต้องการให้บ้านเมืองมีความสงบสุข ให้ท่าน พุ่งสะเนา สะเนาทางเหนือก็คือหอก ปลายแหลม ยาวๆ พุ่งมาจาก ดอยปุย ใครที่เคยไปเที่ยวเชียงใหม่ จากดอยสุเทพไกลเข้าไปอีกจะเป็นดอยปุยให้พุ่งจากดอยปุยถ้ามาตกที่ลำพูนได้หรือหริภุญชัยในอดีต ก็จะยอม เป็นชายายอมเป็นทองแผ่นเดียวกัน ขุนหลวงวิลังคะ เป็นผู้ที่เก่งเรื่องคาถาอาคมกฤษยาธิคมล้ำเลิศไม่กลัวใครอยู่แล้วยิ้มในใจยิ้มน้อยๆพอ กลับถึง เมืองเชียงใหม่หรือระมิงนคร ก็ทดลองพละกำลังว่าอีกเจ็ดวันเนี่ย เราจะพุ่งกิ่งละ วันนี้ก็เลยทดลองขึ้นไปบนยอดดอยปุย พุ่งสะเนาหรือหอกปลายแหลม แรงกฤษยาธิคมทั้งมนต์คาถาที่ร่ำเรียนมา ส่งให้หอกนั้นมาตกที่ข้างๆวัดมหาวัน เรียกว่าหนองสะเนาจนถึงปัจจุบันความไปถึงพระนางจามเทวีเอาละสิครับ พระนางเกิดอาการหวั่นไหวแล้วว่าไม่ได้แล้ว ถ้าเป็นแบบนี้เนี่ย คงต้องตกเป็นชายาแน่จำเป็นต้องทำลายอาถรรพ์เหล่านี้เสียอันนี้เรื่องซิ่นนะครับเนี่ยพูดอยู่นี้ยังเป็นเกี่ยวกับเรื่องของผ้าซิ่นอยู่ พระนางทำยังไงดี ถึงจะสามารถ ให้มนต์นี้เสื่อมลงได้ วิธีที่ดีที่สุด ถ้าพูดว่าการศึกไม่นายด้วยอุบายก็ถูกไม่มีผิดมีถูก พระนาง จึงใช้ผ้าซิ่นหรือตีนซิ่นปกติเขาจะทำเป็นยาวๆเล็กๆปัจจุบันก็เรียกว่าผ้าอนามัย ที่สำหรับ เรื่องของผู้หญิง หลังจากที่แปดเปื้อนเลือดเรียบร้อยแล้วก็นำมาเย็บ ให้เป็น มาลาหรือหมวก แล้วก็ซ่อนด้วยดอก ชบาสีแดงๆแต่ไอ้สิ่งที่น่าเกลียดก็คือว่าเอาใบพลูนั้น ไปสัมผัสกับโยนี แล้วก็เอาปูนทา อีกเจ็ดวันใกล้จะถึงประมาณอีกสามวันจะถึง ก็ส่ง ไปให้คุณหลวงวิลังคะคล้ายกับว่าให้กำลังใจท่านให้ท่านใส่หมวกแล้วก็เคี้ยวหมากให้อิ่ม แล้วก็ พุ่งสะเนาเราจะคอยดู โอ้โหครับ คนที่ปกติเฉลียวฉลาดมีสติปัญญาดีเต็มที่ระแวดระวังภัยกับศัตรูเต็มที่ เป็นหญิงที่ตนหมายปรองเป็นหญิงที่งดงาม ความคิดมันโดนกลบ ไม่สงสัย ไม่ระแวดระวัง พอได้หมวกมา พลิกดูโอ้โหหมวกสวยมีดอกชบาสีแดงๆปักด้วย ก็ทดลองใส่ หมวกเข้าไป เอ๊ะทำไมรู้สึกเป็นเวียนนิดก็ไม่คิดอะไรมาก โอ้มีหมากมาให้ด้วย พอหมากมาก็ใช้หมากนี้เคี้ยวเท่านั้นแหละครับ เหมือนกับไฟต้องน้ำ ฤทธิ์ที่แรงก็หายไป พอถึงวันจริง พอถึงวันจริง ก็ขึ้นไปที่ยอดดอยปุยพร้อมกับบริวาร ทุกคนในเมือง ระมิงนคร ปัจจุบันคือนพบุรีศรีนครพิงค์เชียงใหม่หรือเชียงใหม่ในปัจจุบัน มั่นใจร้อยเปอร์เซ็นต์ ว่า ลำพูนเป็นเมืองขึ้นและก็เป็น ทองแผ่นเดียวกันแน่ ความรักเราสนุกสนานแน่ทุกคนพากันแบบ เตรียมฉลองละเพราะรู้ว่าคุณหลวงวิลังคะ เป็นคนที่เก่ง เรื่องคาถาอาคมในการที่จะใช้มนต์ช่วยเต็มที่ ในระหว่างนั้นท่องมนต์เสร็จ กลายเป็นท่องมนต์แค่ร้องเพลง ฤทธิ์ต่างๆไม่เกิดขึ้นพอสวมหมวกเข้าไป ตีนผ้าซิ่น ที่ถูก ประจำเดือนของผู้หญิงแต่ซ่อนไว้ในหมวก ไปทำลายกฤษยาทุคมตั้งแต่ศีรษะยันเท้า หมากที่เคี้ยวไป คุณหลวงวิกลังคะ พุ่งสเนาทันทีสุดแรง ที่สุดในชีวิต ปรากฏว่าตกแค่ตีนดอยสุเทพ ตกใจ ไปไหนหมดทุกคนพากันตกใจตะลึงกันหมดเป็นไปได้ยังไง พอ คิดทบทวน รู้เลยว่าตัวเองนั้นถูกมนต์ถูกคาถา ความอับอายในใจของผู้ชายที่ โดนหลอกรับกับตัวเองไม่ได้รับความรู้สึกไม่ได้ ในระหว่างนั้น เอาสเนาอีกอันมา พุ่งขึ้นบนฟ้า แล้วก็เดินไป ยกหน้าอกขึ้น ให้สเนา หอกตกลงมาเสียบหน้าอกตัวเอง ก่อนจะตายก็บอกลูกหลานว่าต่อไปนี้ใครจะเคี้ยวพลูเคี้ยวหมากให้เด็ดยอดพลูออกซะแล้วก็อย่ารับของใครง่ายๆตั้งแต่นั้นมา ชนเผ่าลัว ที่เป็นเผ่าพื้นเมืองของคนเชียงใหม่แท้ๆจะไม่ชอบดอกชบาทั้งดอกชบาก็หมายถึงนักโทษ และจะเคี้ยวพลูเขาก็จะเด็ดปลายยอดพลูทิ้ง แล้วก็ ยังมีอีก ตั้งแต่นั้นต่อมา ชาวรั้ว ที่ฟังคำเชื่อคำก็จะไม่รับของใครง่ายๆแต่จะเป็นผู้ให้มากกว่า พลูก็ดี กลายเป็นอาถรรพ์ ที่เล่านี้ต้องการให้เห็นว่า ตีนซิ่น ที่เปื้อนประจำเดือน สามารถล้างอาถรรพ์ทำให้พระนางจามเทวีรักษาเมืองได้เหมือนเดิม อันนี้เรื่องของผ้าซิ่นนะครับเอาเป็นเอาเป็นว่าเกี่ยวข้องกันแล้วกันว่าเกี่ยวกับผ้าซิ่นที่สามารถปกปิดทำให้คนรักษาเมืองได้ ผ้าซิ่น จึงไม่ใช่แค่ ความสวยความงาม แต่เป็นอุบายที่ใช้ในการรบ ได้เช่นเดียวกัน ด้วยการศึกนั้นไม่ได้ด้วยอุบาย